สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SENSHI_Ota เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปฟังตอนต่อไปกันเลยครับ จ้าวแห่งศาสตราวุธตอนที่ 76 แมงมุมหุบเขานั้น มีร่างกายที่ใหญ่โต เท่านั้นยังไม่พอ มันยังมีพละกำลังเทียบเท่าได้กับมอนสเตอร์ระดับบอส อีกด้านหนึ่งของหุบเขาเคซาน มีชายทั้งสามคนกำลังตื่นกลัวอยู่ ชายคนแรกชื่อลีจุนโฮ ชายคนที่สองชเวชานซอง และชายคนสุดท้ายซึมกีวาน พวกเขาคือเพื่อนสมัยมัธยมของชินยองวู และในตอนนี้กำลังถูกขังอยู่ในรังของแมงมุมหุบเขา โดยร่างกายของพวกเขาถูกใยรัดพันให้หนาแน่น ทั้งสามคนกำลังสั่นกลัวต่อคมเขี้ยวที่อยู่ตรงหน้า พวกเขาภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อไม่ให้ถูกกินทั้งเป็น ลีจุนโฮได้พูดขึ้นมา โถเอ้ย ทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ฉันแค่อยากจะไปเมืองวินสตันเอง เมืองวินสตันเป็นเมืองใหญ่ที่ใครๆก็ต่างใฝ่ฝัน ยิ่งเมืองใหญ่เท่าไหร่ ภารกิจในเมืองก็ยิ่งมากเท่านั้น อีกทางยังมีร้านค้าที่มีชื่อเสียงได้เปิดอยู่ที่นั่นด้วย แต่แล้วพวกเขาทั้งสามคนกลับต้องมาเจอกับกอบลินเจ้าเล่ห์มันทำให้พวกเขาทั้งสามคนถูกอำพรางเส้นทางและหลอกล่อให้เดินไปในทุ่งหิมะจนเกือบจะหนาวตาย และในท้ายที่สุด พวกเขาก็เข้ามาในเขตของหุบเขาเคซาน แต่นั่นก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีนัก เนื่องจากในตอนนี้พวกเขากำลังตกอยู่ในคมเขี้ยวของแมงมุมยักษ์แทน การเสี่ยงตายกับความหนาวกับคมเขี้ยวที่แหลมคม ทั้งสองทางเลือกดูจะสิ้นหวังทั้งคู่ ซึมกีวานได้โอดครวญขึ้น เป็นเพราะพวกนายอยากจะไปที่วินสตันยังไงล่ะ ฉันเลยต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ มันทำให้สีหน้าของลีจุนโฮผันไม่พอใจในทันที แน่นอนว่าผู้ที่ริเริ่มที่จะมาวินสตันนั้นคือลีจุนโฮ ลีจุนโฮรู้สึกไม่พอใจกับคำพูดของซึนกีวาน เขาจึงพูดโต้กลับไปว่า ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นด้วยแล้วหรือไง แล้วตอนนี้คิดจะมากล่าวโทษกันเองอย่างนั้นเหรอ ฮะ ถ้ารู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ใครจะอยากมากันแล้ววะ ฮะ ลีจุนโฮนั้นมีนิสัยที่ฉุนเฉียวง่ายเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สมัยมัธยมเขาคือนักเลงหัวโจกของโรงเรียน มันไม่มีเด็กคนใดที่ไม่ถูกลีจุนโฮแกล้ง ในยุคสมัยที่ลีจุนโฮกำลังรุ่งเรืองนั้น เพื่อนข้างกายของเขาทั้งสองคนก็คือ ชเวชานซองกับซึมกีวาน เมื่อพวกเขาทั้งสองคนได้เห็นลีจุนโฮเริ่มที่จะโมโห ซึมกีวานจึงไม่พูดอะไรออกมาอีก แต่ถึงอย่างนั้น อารมณ์ของลีจุนโฮก็ยังไม่เย็นลง เขาได้สบถคำด่าออกมา โถเอ้ย ยิ่งคิดก็ยิ่งซวย เฮ้ย กีวาน แกไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ ใช่แล้ว ฉันเป็นคนบอกกับทุกคนว่า ฉันจะมาที่วินสตัน ฉันอยากไปที่นั่น เพื่อให้แมงมุมยักษ์มากินฉันอย่างนั้นเหรอ ฮะ พอใจหรือยัง พวกแกเห็นกันไหมเนี่ย แล้วจะมาโทษกันตอนเนี้ยให้มันได้อะไรขึ้นมา ไอ้แมงมุมยักษ์นั่นมันจะกินเราอยู่แล้ว ไม่เห็นหรือไงกันล่ะ พวกเราเป็นเพื่อนกันภาษาอะไร เฮ้ย ทำไมนายต้องพูดแบบนั้นด้วยล่ะ เอาเป็นว่าฉันขอโทษนายแล้วกัน ขอโทษนะ ฉันแค่ตกใจไปหน่อยนะ ก็เลยพูดผิดไป ขอโทษงั้นเหรอ ขอโทษเป็นอย่างเดียวหรือไง จะทำอะไรก็เชิญเลย ชเวชานซองที่เงียบมานาน เขาก็ได้รีบห้ามปราม หูยพวกนายจะทะเลาะกันทำไมเนี่ย คิดหาทางหนีกันดีกว่า พวกเราน่ะ ว่ากันตามตรงแล้ว ทั้งชเวชานซองและซึมกีวาน ต่างก็ไม่ชอบหน้าของลีจุนโฮ ทั้งคู่นั้นแม้จะเป็นเพื่อนกันก็จริง แต่ลีจุนโฮมักจะดูถูกเพื่อนทั้งสองคนอยู่เสมอ ในตอนนี้พวกเขาก็อายุปาไป 26 กันแล้ว และพวกเขาก็ไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนสมัยมัธยมอีกด้วย ในอีกมุมหนึ่ง ด้วยความที่ลีจุนโฮมีนิสัยแบบนี้ นั่นจึงทำให้ไม่มีใครอยากจะคบหาสมาคมด้วย การจะออกไปเที่ยวแต่ละครั้ง เขาจึงมักจะชวนชเวชานซอง และซึมกีวานไปด้วยเสมอ ที่จริงแล้วทั้งสองคนนั้นไม่อยากไปด้วยเท่าไหร่ แต่พวกเขาคบกันมานานเป็น10 ปี จะให้ตัดขาดในทันทีมันก็คงยาก ทว่าดูเหมือนครั้งนี้มันจะถึงขีดจำกัดเสียแล้ว เจ้าลีจุนโฮมันเสียสติไปแล้วหรือยังไง คิดว่าตัวเองดีเลิศนักหนางั้นเหรอ ถ้าหลีจุนโฮยังไม่เลิกทำนิสัยแบบนี้อีก มันก็คงถึงเวลาที่เราจะต้องเลิกคบกันแล้วล่ะ บรรยากาศกำลังตึงเครียดถึงขีดสุด แต่แล้วสายลมก็ได้พัดพาเสียงที่ทำลายบรรยากาศพวกเขา ต้นเสียงฟังดูห่างออกไปมาก พวกเขาทั้งสามคนจึงจับใจความไม่ได้ว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ แต่ถ้าเทียบกับเสียงของแมงมุมหุบเขาแล้วก็มันไม่ใช่ เมื่อได้ยินดังนั้น มันก็หันมาพ่นใยรัดทั้งสามให้แน่นยิ่งขึ้น และแมงมุมยักษ์ก็เดินออกไปด้านนอกของรัง แมงมุมหุบเขากระโดดไปมาอย่างตื่นเต้น และดูเหมือนว่ามันกำลังยินดีที่มีเหยื่อรายใหม่เดินเข้ามา ทั้งสามคนพลันโล่งอกเมื่อแมงมุมยักษ์กำลังเดินออกไปจากถ้ำเฮ้ย คิดว่าจะตายซะแล้ว นั่นนะสิ ถ้างั้นโอกาสนี้แหละ ได้เวลาหนีแล้ว ลีจุนโฮเป็นคลาสนักรบเลเวล 88 ด้วยอุปนิสัยที่เป็นส่วนตัว แต้มสถานะทั้งหมดของเขาจึงถูกนำไปใช้กับค่าพละกำลัง แต่ไม่ว่าเขาจะดิ้นรนและขัดขืนมากแค่ไหน ใยแมงมุมที่พันร่างกายของเขาอยู่ มันก็ไม่คลายออกเลยแม้แต่นิดเดียว นี่มันใยบ้าอะไรกันเนี่ย พละกำลังของฉันยังฉีกมันไม่ขาดเลย ผ่านไปไม่นาน ลีจุนโฮก็เริ่มที่จะหมดแรง เขาล้มเลิกความคิดที่จะหนีออกจากใยแมงมุม ส่วนทางด้านของซึมกีวาน ซึ่งเขาเป็นคลาสสายจอมเวทไฟเลเวล 87 เขาได้ร่ายมนต์ขึ้น และเปลวไฟได้ผุดขึ้นจากใยแมงมุม ใยแมงมุมเริ่มที่จะลุกไหม้อย่างช้าๆ ในตอนนี้ทั้งสามคนเริ่มที่จะมีความหวัง แต่เมื่อผ่านไปสักพักเมื่อเปลวไฟได้ดับลง สิ่งเดียวที่แปรเปลี่ยนไปก็คือรอยไหม้จางๆจากผิวของใยแมงมุม ส่วนล่างของซึมกีวานยังคงถูกรัดแน่นเช่นเดิม และในตอนนี้ซึมกีวานถึงกับหน้าซีดเผือก เจ้าใหญ่นี่มันทำมาจากอะไรกันแน่ ทำไมใยแมงมุมถึงไม่ถูกไฟเผากันล่ะ ถ้างั้นเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ส่วนชเวชานซอง เขาเป็นผู้เล่นคาร์ดหัวขโมยเลเวล 89 เขาใช้มือทั้งสองข้างขยับไปมาเพื่อให้เกิดช่องว่าง และควักมีดสั้นออกมาจากช่องลับ แต่ทว่ามีดสั้นอันแหลมคมนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะตัดใยแมงมุมได้ บ้านะ แม้แต่รอยขีดข่วนมันก็ยังไม่มี และนี่เป็นสาเหตุที่แมงมุมหุบเขากล้าเดินออกไปจากรังโดยที่ไม่ลังเล การที่พวกเขาจะหนีออกจากใยแมงมุมได้ พวกเขาทั้งสามคนจึงเป็นเหยื่อที่ไม่สามารถหนีไปไหนได้อย่างแน่นอน และนั่นทำให้พวกเขาทั้งสามคนถึงกับสิ้นหวัง โธ่ไม่ว่ายังไง พวกเราก็หนีจากใยแมงมุมยักษ์นี่ไม่ได้สินะ เฮ้ย ในเมื่อพวกเราต้องสละชีวิต ทำไมพวกเราไม่ log out ออกจากเกมไปเลยล่ะ อย่างน้อยๆ ก็ไม่ต้องถูกกินนะ ลีจุนโฮและซึมกีวาน พวกเขาทั้งสองคนรีบกดปุ่ม log out ออกจากเกมในทันที แต่ทว่าข้อความของระบบได้แจ้งขึ้น ในสถานการณ์เช่นนี้ หาก log out ออกจากเกมจะถือว่าผู้เล่นเสียชีวิต กรุณายืนยัน เมื่อเห็นถ้อยคำดังกล่าว ทั้งสองคนก็ถึงกับชะงักไป แต่หากลองคิดให้ดีๆ นั่นก็เป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่า ถ้างั้นก็ดี log out ออกกันเถอะ มันคงรู้สึกแย่กว่า หากถูกแมงมุมยักษ์นั่นกินทั้งเป็น ตกลง log out แต่ซึมกีวานก็รู้สึกหัวเสีย ฉันว่ารอก่อนดีกว่า เราจะยอมแพ้แค่นี้งั้นเหรอ มันไม่น่าอายไปหน่อยหรือยังไง นี่ก็แค่เกมเองนะ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าเราดูอีกหน่อยเถอะ แล้วนายคิดจะพูดอะไรกันแน่ เดี๋ยวไอ้เจ้าแมงมุมนั่นก็กลับมาแล้ว นายจะมีโอกาสอีกอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่อยากถูกแมงมุมนั่นกินทั้งเป็น มีหวังฉันกลายเป็นโรคกลัวแมงมุมไปตลอดชีวิตแน่ ถ้าเกิดว่านายมีความกล้าที่จะคิดฆ่าตัวตาย ฉันว่าพวกนายใช้ความกล้านั่นมาคิดหาทางสู้กับแมงมุมดีกว่าไหม นายพูดเรื่องอะไรกันน่ะ ไม่รู้ด้วยแล้ว ฉันจะ log out ออกจากเกม นายจะอยู่นี่ต่อก็เชิญเลย ในจังหวะที่ลีจุนโฮกำลังจะ log out ทั้งสามคนก็พลันตื่นเต้นโดยที่ไม่ได้นัดหมาย สายตาของพวกเขาได้สอดส่องไปยังหน้าถ้ำของแมงมุมยักษ์ มันคือเสียงฝีเท้าของใครบางคน พวกเขาทั้งสามคนต่างมองหน้ากัน นั่นมันเสียงฝีเท้าของมนุษย์อย่างแน่นอน ใช่แล้วเรามีหวังแล้วล่ะ และเสียงฝีเท้านั่นคือใครกันล่ะ ทั้งสามคนกั้นลมหายใจเพื่อดูลาดเลาก่อน ว่าคนที่ผ่านมานั้นเป็นมิตรหรือศัตรู ผู้เล่นคนหนึ่งกำลังย่างกายเข้ามายังถ้ำของแมงมุมยักษ์ ไอ้เจ้าแมงมุมนั่นคงจะอาศัยอยู่ในนี้มานานเป็น10 ปีแล้วละมั้ง สงสัยข้างในคงจะมีสมบัติอยู่แน่นอน กว่าจะล้มมันได้ก็เหนื่อยแทบแย่ ฮ่า ทั้งสามคนต่างตกใจกับเสียงที่ได้ยิน พวกเขาทั้งสามคนต่างหันไปมองหน้ากันอย่างมึนงง และจ้องไปยังปากถ้ำ โดยผู้ที่กำลังเดินเข้ามานั้น ครึ่งหนึ่งของใบหน้าถูกปิดบังด้วยหมวกขนาดใหญ่ หมวกใบนั้นน่าจะทำมาจากกะโหลกของยักษ์ ลำพังแค่หมวกใบเดียวก็สามารถสำแดงออร่าที่ดูน่าสะพรึงกลัวออกมาได้แล้ว ทั้งสามคนพยายามกระซิบกระซาบกันให้เบาที่สุด เพราะเกรงว่าคนคนนั้นจะได้ยินเข้า ฉันว่าไอ้หมอนั่นมันไม่ธรรมดาแน่ๆเลย และมันเหมือนจะเป็นพวกวิกลจริตด้วยหรือเปล่า มันมีรสนิยมที่ใส่หมวกกะโหลกด้วยแหละ แต่พวกเราก็ต้องขอให้เขาช่วยอยู่ดี ฉันว่าไอ้หมอนั่นมันดูอันตรายมาก นั่นนะสิ ดีไม่ดี เขาจะฆ่าเราทิ้งหรือเปล่า ฉันว่ามันก็เป็นไปได้ ทั้งสามคนต่างเถียงกันไปมา ชายผู้สวมหมวกหัวกะโหลกยักษ์คนนี้ดูน่ากลัวเกินไป ออร่าของเขาดูไม่ต่างกับแมงมุมยักษ์นั่นเลย ที่ปากถ้ำของแมงมุมหุบเขา แม้ว่ากิจจะสวมหมวกที่เธอทา แต่ว่าเขาก็มองเห็นใบหน้าของชายทั้งสามคนที่ถูกใยแมงมุมรัดอยู่ เจ้านั่นมาลีจุนโฮไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมหมอนั่นถึงมาอยู่ที่นี่ได้กันนะ ลีจุนโฮและพรรคพวก กลุ่มนักเลงที่ชอบก่อความวุ่นวายภายในโรงเรียน โดยเฉพาะตัวของลีจุนโฮ ไม่มีใครสามารถที่จะหยุดความก้าวร้าวของหมอนี่ได้ เพื่อนร่วมชั้นทุกคนต่างถูกกลั่นแกล้งอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งคุณครูหรืออาจารย์เองก็ตาม พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะห้ามปรามได้ ชินยองวูคือหนึ่งในเหยื่อของลีจุนโฮ และเขาไม่ได้ถูกกลั่นแกล้งเพียงครั้งเดียวหรือสองครั้ง ตลอด 8 ปีที่ผ่านมาในรั้วมัธยม ชินยองวูนั้นสามารถจดจำการกระทำที่รุนแรงของลีจุนโฮที่ทำไว้กับเขาได้ทั้งหมด ไอ้เจ้านี่ตลอดการเรียนชั้นมัธยมของเรา มันยังไถตังเราไปต้อง 67,000 วอน ส่วนพรรคพวกของมันก็ปล้นเงินของเราไปอีก 23,000 วอน อีกคนก็ 14,000 วอน ไอ้เจ้าสามคนนี้ฉันไม่มีทางให้อภัยแกเด็ดขาด ความทรงจำที่เลวร้ายได้ผุดขึ้นมาในหัวของชินยองวู เดิมทีแล้ว ตัวของเขาก็ไม่ใช่คนที่มีความทรงจำที่ดีเด่นอะไร แต่หากเป็นเรื่องหนี้แค้นแล้วก็ ชินยองวูจะจำแม่นยิ่งกว่าใคร แถมเจ้านั่นกลั่นแกล้งยังไม่จบเพียงแค่ชั้นมัธยม เจ้าลีจุนโฮเป็นคนแรกที่หัวเราะเยาะเราในงานรวมรุ่น เมื่อ2 ปีก่อนหน้านี้ ทุกคนในงานรวมรุ่นจึงล้อว่า ชินยองวูจอมขี้แพ้ ฉันจะยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาด แต่ว่าทำไมถึงยังมาเจอไอ้หมอนั่นในเกมแบบนี้ได้อีกนะ นี่เราโชคไม่ดีเอาซะเลย กิจได้ชำเลืองตาไปมองทั้งสามคน ลีจุนโฮและพรรคพวก พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงสายตาที่กิจมองมา ในที่สุดลีจุนโฮก็ได้เอ่ยปากขึ้น ขอประทานโทษนะครับ รบกวนช่วยพวกเราหน่อยได้ไหม อย่างที่เห็นพวกเราติดแงกอยู่ที่นี่ ไปไหนไม่ได้เลยจริงๆ มันไม่มีทางที่ลีจุนโฮจะรู้ได้เลยว่า เบื้องหลังหมวกยักษ์ใบนั้นจะเป็นชินยองวู เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ชินยองวูจึงแสดงอาการที่ดูสะใจเป็นอย่างมาก ที่ต่อหน้าเราทำเป็นเก่ง แต่กับคนอื่นแกล้งยิ้มอย่างนั้นเหรอ เจ้าพวกนี้คงไม่เห็นหน้าเราสินะ และคงยังไม่รู้ด้วยว่าเราเป็นใคร บางที ในตอนแรกกิจนั้นไม่มีรสนิยมในการใส่หมวกออกน้ำแข็งสักเท่าไหร่นัก แต่ในเมื่อมันเป็นไอเทมเกรด unique ค่าคุณสมบัติของมันก็ไม่เลว มันจึงทำให้เขาต้องสวมใส่อย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่ในตอนนี้เขารู้สึกเริ่มที่จะชอบมันขึ้นมาแล้ว เพราะอะไรน่ะหรือ นั่นก็เพราะว่าหมวกใบนี้มันสามารถปกปิดใบหน้าได้ครึ่งหนึ่งยังไงล่ะ และนั่นก็ทำให้สถานะของเรายังไม่ถูกเปิดเผย แถมชื่อตัวละครของเราก็ไม่ถูกแสดงออกไป ในเมื่อเราได้มาเจอโจทย์เก่าแบบนี้แล้วก็ ถือโอกาสนี้ชำระแค้นเลยแล้วกัน <laughs> ชินยองวูเริ่มที่จะหัวเราะ กลุ่มของลีจุนโฮเริ่มที่จะตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น หากนำเสียงหัวเราะไปรวมกับความน่ากลัวของหมวกยักษ์มันทำให้พวกเขาทั้งสามคนเย็นวาบถึงไขสันหลัง ดวงตาข้างหนึ่งที่เผยออกมาจากหมวก มันไม่ต่างกับดวงตาที่ชั่วร้ายของแมงมุมหุบเขาเลยสักนิดเดียว ใช่แล้ว นี่คือดวงตาของผู้ล่าที่จ้องมายังเหยื่อ กลุ่มของลีจุนโฮเริ่มที่จะสั่นกลัว กิจนั้นจ้องไปยังดวงตาของพวกเขาทุกคน แต่แล้วก็ไปหยุดที่ชเวชานซอง ชายคนนี้มักจะไปไหนมาไหนกับลีจุนโฮและซึมกีวานอยู่บ่อยครั้ง แต่กิจก็ไม่เคยเห็นพฤติกรรมที่ชั่วร้ายของชเวชานซองเลยสักครั้ง แม้แต่คำหยาบคายเขาก็ไม่เคยหลุดปากออกมา แถมหมอนี่ยังจ้องไปยังลีจุนโฮและซึมกีวานอีกด้วย มันถือเป็นสายตาที่ดูกระอักกระอ่วน กิจเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ครั้งหนึ่งชเวชานซองเคยมาขอโทษกิจในเรื่องที่ลีจุนโฮได้ก่อเอาไว้ แม้กระทั่งงานรวมรุ่น คนคนนี้ก็ไม่เคยเห็นกิจเป็นตัวตลก เขายังโทรมาถามอย่างเป็นห่วงเป็นใย หลังจากที่กิจถูกเพื่อนร่วมรุ่นทั้งชั้นล้อเลียน แต่หลังจากนั้นกิจก็ไม่เคยคิดติดต่ออะไรกลับไปอีกเลย แม้ว่าจะมีสายมาจากเขาโทรอยู่บ้าง ดูเหมือนเจ้าหมอนี่จะเป็นห่วงเราจริงๆแฮะ บางทีเขาอาจจะไม่ใช่คนเลวก็ได้ การคาดเดาของกิจนั้นถูกต้อง ชเวชานซองเป็นห่วงชินยองวูจากใจจริง และหลังจากงานรวมรุ่นครั้งนั้น เขากังวลว่าชินยองวูจะคิดสั้น หลังจากที่ต้องอับอายเป็นอย่างมาก จึงได้โทรไปถามอาการ และทุกครั้งที่ลีจุนโฮกับซึมกีวานกลั่นแกล้งชินยองวู ชเวชานซองจะเก็บตัวเงียบตลอดเวลา เขาแค่คบหาเพื่อนทั้งสองคน เพราะความสัมพันธ์อันยาวนานเท่านั้น แต่ไม่มีเจตนาที่จะกลั่นแกล้งผู้ใดเลย แต่ชินยองวูก็ยังไม่คลายสงสัย แต่ว่านะ คนที่จะเป็นเพื่อนกับลีจุนโฮได้ มันไม่มีทางเป็นคนดีได้แน่ ในหนังก็มีให้เห็นอยู่บ่อยไป คนที่เป็นสุภาพบุรุษมักจะเผยธาตุแท้มาในตอนท้าย ในตอนที่เราโดนแกล้ง ชเวชานซองมักจะอยู่กับสองคนนี้ด้วยเสมอ ในตอนที่เราโดนหัวเราะเยาะในงานร่วมรุ่น ชเวชานซองเองก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับลีจุนโฮ ถ้างั้นเราก็คลายข้อสงสัยได้แล้วล่ะ ไอ้หมอนี่อาจจะเป็นตัวการใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้ก็ได้ ชเวชานซอง แกอาจจะเป็นคนเลวยิ่งกว่าลีจุนโฮเสียอีก ฉันไม่มีทางไว้ใจแกอย่างแน่นอน ทันใดนั้นบวกแปดไม่สั้นในอุดมคติก็พลันถูกชักออกมา